พสกนิกรยังคงหลั่งไหลไปร่วมถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จขออภัยค่ะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกันอย่างต่อเนื่องด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่ไปติดตามบรรยากาศได้กับคุณศิรวิทย์ชัยเกษมรายงานจากพระบรมมหาราชวัง
ขอบคุณครับในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับยังคงมีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศต่างทยอยเดินทางมาร่วมถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกันอย่างไม่ขาดสายนะครับขณะที่หน่วยงานต่างๆยังคงนำอาหารน้ำดื่มมาแจกจ่ายให้กับประชาชนกันอย่างต่อเนื่องครับ โดยวันนี้นะครับถือว่าเข้าสู่วันที่ห้าของการถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังซึ่งเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับมีหน่วยงานและกลุ่มจิตอาสาจำนวนมากนำอาหารน้ำดื่มมาแจกจ่ายให้กับประชาชนที่บริเวณท้องสนามหลวงเพื่อหวังเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช อย่างเช่นกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตที่รวมตัวกันมาทำจิตอาสาแม้ว่าเยาวชนกลุ่มนี้จะยังไม่มีรายได้มากพอที่จะมาทำอาหารแจกจ่ายให้กับประชาชนแต่พวกเขาก็ยังรวมตัวกันซื้อสิ่งของที่พอจะมีกำลังซื้อได้อย่างเช่นกระดาษทิชชู่ยาดมและพัดมาเดินแจกจ่ายให้กับประชาชนแทนพร้อมทั้งเดินเก็บขยะตามจุดต่างๆเพียงเพื่ออยากเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ก็คืออยากจะทำความดีเพื่อพ่อหลวงเราอะค่ะ แล้วก็เห็นคนที่มาจากต่างจังหวัดอะค่ะมา แต่ว่าพวกเราคือทุนทรัพย์ไม่พอที่จะทำข้าวแจกค่ะ ก็เลยนิดนิดหน่อยหน่อยๆค่ะ เป็นกระดาษทิชชู่แล้วก็เป็นพัดอะค่ะ
เช่นเดียวกับมูลนิธิปอเต็กตึงที่มาตั้งจุดบริการอาหารให้แก่ประชาชนตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเที่ยงคืนของทุกวันเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่เดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพ
วันหนึ่งเนี่ยอาหารเราออกสามมื้อตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าเราจะเป็นมื้อโจ๊กหรือว่าข้าวต้ม ตอนนี้เป็นมื้อเที่ยงเป็นอาหาร เดี๋ยวเรามีมื้อเย็นมื้อเย็นอีกแล้วก็มื้อค่ำอีก ถึงเที่ยงคืน ของทุกวันครับ
ตลอด ห้า วันที่ผ่านมาที่สำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะพระบรมศพและลงนามถวายความอาลัยในสมุดหลวงนอกจากบรรยากาศความโศกเศร้าของเหล่าประสบกนิกรที่แสดงออกให้เห็นถึงความจงรักภักดียังได้เห็นบรรยากาศความรักความสามัคคีและความเอื้ออาทรของคนในชาติที่มีต่อกันอีกด้วยครับ สำหรับประชาชนที่จะเข้าถวายสักการะพระบรมศพนะครับทางสำนักพระราชวังได้กำชับมาว่าขอให้แต่งกายด้วยชุดสุภาพโดยเฉพาะในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่จะถึงนี้ครับซึ่งจะเปิดให้ประชาชนได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาและหลังจากวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับจะเปิดให้เข้าตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาของทุกวันครับ ซึ่งผู้หญิงนะครับควรสวมกระโปรงคลุมเข่ารองเท้าหุ้มส้นส่วนผู้ชายควรสวมเสื้อเชิ้ตรองเท้าหุ้มส้นกางเกงขายาวสีดำและไม่ควรสวมใส่กางเกงยีนนะครับ ทั้งหมดนี้คือบรรยากาศที่บริเวณพระบรมมหาราชวังในช่วงบ่ายช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ